รายการ
เพลินภาษา
กับปัญญาภิวัฒน์
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพลินภาษากับปัญญาภิวัฒน์โดยคณะศิลปศาสตร์สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ดิฉันนรินทร์รัตน์ธรรมพุทธิพงศ์ก็มารับหน้าที่ดำเนินรายการอีกเช่นเคยซึ่งวันนี้เป็นรายการสัมภาษณ์พิเศษน้องนักศึกษาสาขาภาษาจีนธุรกิจคณะศิลปศาสตร์ของเราสี่คนที่ได้เข้าร่วมการประกวดร้องเพลงจีนสากล The One Singing Awards 2012 ที่จัดโดยสถานีโทรทัศน์ไทยจีน ที ซี ซี ที วี ตั้งแต่วันที่ สอง มิถุนายนเป็นต้นมา โดยที่ในช่วงแรกของการคัดเลือกก็มีผู้มาสมัครถึง เจ็ดสิบสอง คน และน้องของเราสี่คนที่เข้าร่วมการประกวดร้องเพลงครั้งนี้ ก็ได้แก่น้องชัชลัยเกตแก้ว น้องโสภิดาธนาคำ น้องเจนจิรา ทวีอภิรดีทองคำ และน้องการชนกแตงสกุลซึ่งทั้งสี่คนก็ร้องเพลงจีนสากลได้อย่างยอดเยี่ยมมาก ซึ่งการแข่งขันที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ สอง มิถุนายน จนกระทั่งถึงรอบสุดท้ายของวันที่ สามสิบ มิถุนายน น้องชัชลัยเกตแก้วก็สามารถเข้าถึงรอบสุดท้ายได้ ซึ่งในช่วงของการประกวดรอบสุดท้ายนี้ ก็จัดขึ้นที่สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ ถนนแจ้งวัฒนะ วันนี้ก็จะมีอาจารย์ปุญญวีสุชาวอิน ก็จะมาทำหน้าที่สัมภาษณ์น้องๆทั้งสามคน เริ่มต้นการฝึกซ้อมอย่างไร มีการเตรียมตัวอย่างไรบ้าง แล้วก็เมื่อถึงการประกวดจริงๆ มีความรู้สึกตื่นเต้นอย่างไรบ้าง แล้วก็สามารถที่จะผ่านเข้ารอบไปอย่างน่าชื่นชม เราไปพบกับการสัมภาษณ์ครั้งนี้เลยค่ะ
สนทนา
สวัสดีค่ะ ก็ทักทายกับช่วงแรกของรายการเพลินภาษากับปัญญาภิวัฒน์กับดิฉัน ปุญญวีสุชาวอินหรืออาจารย์ปุ้มนะคะ ซึ่งวันนี้ก็มาพร้อมกับน้องเติ้ลคุณสรสิทธิ์พดุงรัชดากิจค่ะ สวัสดีค่ะน้องเติ้ล
สวัสดีครับท่านผู้ฟังสวัสดีครับอาจารย์ปุ้ม
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้รายการเราเป็นรายการพิเศษใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ วันนี้จะไม่ใช่สามช่วงเหมือนปกติ ก็เนื่องจากว่าในสัปดาห์นี้นะคะ จะเป็นการสัมภาษณ์พิเศษน้องๆคนเก่งของสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ของเราค่ะน้องเติ้ล
อ่าแล้วน้องคนเก่งเหล่านี้เขาไปทำอะไรมาล่ะครับ
ค่ะ เมื่อวันเสาร์ที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมานี้เองค่ะน้องเติ้ล ทางสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ของเรานะคะ ได้เป็นสถานที่จัดงานการประกวดร้องเพลง The One Singing Award ปี สองพันสิบสอง นะคะ และก็มีตัวแทนของสถาบันของเรา ก็คือน้องๆ คนเก่งของเราในวันนี้ เพื่อที่จะสัมภาษณ์ถึงประสบการณ์ในการเข้าร่วมประกวดการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ
ซึ่งการประกวดในครั้งนี้นะครับ สถานีโทรทัศน์ ที ซี ซี ที วี ของประเทศไทยเรานะครับ เป็นเจ้าภาพในการจัดประกวดขึ้น เพื่อเป็นเวทีสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย ทั้งในด้านภาษาจีนและด้านการท่องเที่ยวครับ ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ก็ยังเป็นการคัดเลือกตัวแทนของประเทศไทยนะครับ เพื่อไปเข้าร่วมแข่งขันการประกวดร้องเพลงจีนยุวชนชาวจีนพ้นทะเลที่กรุงปักกิ่งครับ
ค่ะ วันนี้มากันหลายคนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปทักทายน้องๆกันดีไหมคะน้องเติ้ล
ได้ครับ
สวัสดีค่ะน้องๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ มีใครกันบ้าง เดี๋ยวให้น้องๆเขาแนะนำตัวกันเลยดีไหมคะ
โอเคเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชัชลัยเกตแก้ว ชื่อเล่นชื่อมะนาวค่ะ ศึกษาอยู่ชั้นปีที่สอง คณะศิลปศาสตร์ สาขาวิชาภาษาจีนธุรกิจค่ะ
ค่ะ คนต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกาญชนกแตงสกุล ศึกษาอยู่ชั้นปีที่สอง สาขาวิชาภาษาจีนธุรกิจ คณะศิลปศาสตร์ค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวเจนจิราทวีอภิรดีทองคำนะคะ ชื่อเล่นชื่อเจนค่ะ คณะศิลปศาสตร์สาขาภาษาจีนธุรกิจเหมือนกันค่ะ
ค่ะ น้องๆทั้งสามคนนะคะ ตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่ในชั้นปีที่สองทั้งสามคนเลยนะคะ ซึ่งน้องทั้งสามคนก็มีความสามารถพิเศษในเรื่องของการร้องเพลงค่ะ
เอ๊ะ แต่จริงๆตัวแทนเราไม่ใช่มีแค่สามคนไม่ใช่เหรอครับพี่ปุ้ม
ใช่ค่ะ ก็เป็นที่น่าเสียดายค่ะ จริงๆแล้วจะมีน้องอีกคนนะคะ คือน้องโสพิดาธนาคำหรือน้องข้าวฟ่างค่ะ ซึ่งก็มีความสามารถไม่แพ้น้องคนอื่นเลยนะคะ น้องเติ้ลค่ะ แต่เนื่องจากว่าวันนี้น้องเขาไม่สบายค่ะ เสียงหาย ก็เลยไม่สามารถที่จะมาให้สัมภาษณ์กับเราได้ค่ะ
น่าเสียดายจังเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะน้องเขาร้องเพลงเพราะมากๆเหมือนกันนะคะ
ครับ ตอนนี้อยากรู้แล้วสิว่าน้องๆเขาก่อนที่จะได้แข่งขันเนี่ยเขามีการเตรียมตัวยังไงบ้าง
ค่ะ ประกวดร้องเพลงจีนนะคะ ก็แน่นอนว่าจะต้องฝึกภาษาจีน ฝึกการออกเสียงภาษาจีนให้ชัดด้วยนะคะ งั้นเราไปฟังน้องๆกันดีกว่านะคะ ว่าน้องๆเขาเข้าไปร่วมในการประกวดครั้งนี้ได้ยังไง แล้วก็มีใครเป็นเทรนเนอร์ ฝึกกันอย่างไรบ้างนะคะ
ค่ะ ก็การประกวดครั้งนี้นะคะ พวกเราก็ทราบข่าวมาจากอาจารย์บุ๋ม อาจารย์นรินทร์รัตน์ธรรมพุทธิพงศ์ค่ะ ก็ตอนพวกตอนแรกพวกเราก็ครั้งก่อนก็ไปประกวดเกี่ยวกับเพลงฮกเกี้ยนกันเนาะ
เง อ่ามะนาวมะนาวไปประกวดอ่าก็
ใช่ แล้วก็เราก็เลยมีความสนใจทางด้านภาษาจีนเกี่ยวกับการร้องเพลง ซึ่งพวกเราทั้งสามคนแล้วก็รวมข้าวฟ่างด้วย สนใจกับการร้องเพลงพอดี
ใช่
ใช่ค่ะ ส่วนของจูนใช่ไหมคะพอเห็นรางวัลปุ๊บก็โอ้โหได้ตั้งแสนนึงแน่แต่ว่าก็ยังไม่เคยประกวดเวทีไหนเลยพอดีว่าอาจารย์บุ๋มได้ยินว่าหนูร้องเพลงได้ก็เลยให้หนูลองประกวดดูค่ะเพื่อเป็นประสบการณ์
อืม
อืม
แล้วส่วนเจนล่ะคะ
ของเจนก็ที่เจนมาประกวดเพราะเจนไม่เคยประกวดอ่าเจนก็อยากลองดูเหมือนกันมาฝึกแล้วว่าประสบการณ์อ่า
อือหือ อ๋อ อ๋อ ก็ส่วนตัวมะนาวเองนะคะ ก็พอทราบข่าวปุ๊บก็ลังเลอยู่ว่าจะประกวดดีหรือไม่ประกวดดี เพราะว่าการเลือกเพลงภาษาจีนเนี่ยมันยากมากๆเลย เพราะว่าไม่รู้จะ
ใช่ใช่
เล่นเสียงของเราเนี่ยจะเหมาะกับเพลงหรือเปล่าใช่ก็เลยแบบอาจารย์หมูก็เลยแนะนำแต่ละวิธีให้ให้เราได้มีเพลงจีนให้ประกวดได้หลายๆเพลงกัน
ใช่กับเพลงไหนใช่ อืม ใช่ แล้วอาจารย์บุ๋มเนี่ยเขาก็ได้เลือกเพลงให้พวกเราเนาะซึ่งของมะนาวเป็นเพลงอะไรนะ
เป็นเพลงเจิ้นเหาเฉียงหนี่ค่ะ แปลว่าคิดถึงเธอเหลือเกิน ส่วนจูนนะคะ
ของ
ของจูนก็เป็นเพลงเทียนลู่ค่ะหมายถึงเส้นทางสวรรค์ค่ะ
อ่า
อืมแล้วเจนล่ะ
ค่ะสำหรับของเจนนะคะ เจนก็มีเวลาเตรียมตัวน้อย ก็เลยได้เลือกบทเพลงที่เจนชอบนะคะ ชอบฟังชอบร้องอยู่บ่อยๆ ก็เลือกเพลงหยินฉิน的翅膀นะคะ ซึ่งแปลเป็นไทยว่าปีกที่ล่องหนค่ะ
ค่ะ ก็ทราบมาว่าเวลาร้องเพลงใช่ไหมคะ การที่เราจะเข้าให้ถึงอารมณ์ของเพลงได้เราก็ต้องทราบถึงความหมายของเนื้อร้องด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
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 ค่ะ แล้วเพลงของแต่ละคนเนี่ยมีการทำยังไงคะถึงจะเข้าไปถึงความหมายของเนื้อเพลงได้
ค่ะ เริ่มแรกของมะนาวเองนะคะ ก็เริ่มจากการฝึกอ่านก่อน แล้วก็ลองแปลความหมายด้วยตัวเองก่อนค่ะ และหลังจากนั้นถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็มาถามพี่เติ้ลของเรานะคะ คุณสรสิทธิ์นะคะ แล้วหลังจากนั้นพี่เติ้ลก็จะคอยอธิบายว่าแต่ละท่อนความหมายเป็นยังไงบ้าง ทำให้เราสื่ออารมณ์จากเพลงนั้นออกมาได้ดีค่ะ หลังจากนั้นอาจารย์หมูก็จะคอยสอนฝึกออกเสียงออกคำศัพท์ให้ชัดนะคะ จากคำคำนั้น แล้วเราก็จะมาฝึกอ่านฝึกซ้อม การออกเสียงและใส่อารมณ์เข้าไปกับเนื้อเพลงค่ะ ซึ่งความหมายของเพลงเจิ้นตะหาวเฉียงหนี่ แปลว่าคิดถึงเธอเหลือเกิน ในบทเพลงของมะนาวเองนะคะ แปลว่าถ้าเราจากคนรักไป เรารู้สึกคิดถึงเธอมากๆเลย เธอเป็นเหมือนสายรุ้งในชีวิตของฉัน เป็นความหมายที่ดีสำหรับฉัน เป็นเหมือนชีวิตของฉัน ถ้าเธอจากฉันไปฉันจะอยู่ยังไง เพราะฉันคิดถึงเธอจริงๆค่ะ แล้วของจูล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
ค่ะส่วนของจูนนะคะก็อาจารย์บุ๋มนะคะเป็นคนเลือกเพลงให้ค่ะอาจารย์ก็น่ารักมากๆเลยค่ะส่งทั้งเนื้อร้องความหมายแล้วก็คำอ่านพินยินมาให้ด้วยค่ะแต่ว่าจูนก็ยังออกเสียงไม่ชัดนะคะก็ได้พี่เติ้ลแล้วก็อาจารย์ป่วยนะคะอาจารย์อธิชาค่ะคอยอธิบายเนื้อหาของเพลงเทียนลู่อะค่ะค่ะเพลงนี้นะคะก็เป็นเพลงที่ถูกแต่งขึ้นในโอกาสที่ทางรถไฟสายชินจ้างเนี่ยได้สร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วก็เพลงนี้ค่ะทางรถไฟเนี่ยก็นำทั้งความเจริญความอบอุ่นของคนจีนทั้งประเทศนะคะขึ้นไปถึงทิเบตค่ะค่ะแล้วตอนแรกจูนก็ไม่ค่อยเข้าใจในความหมายของเพลงสักเท่าไหร่แต่พออาจารย์ป่วยได้อธิบายให้ฟังเนี่ยก็ทำให้รู้สึกว่าได้ยืนอยู่บนที่ราบสูงทิเบตค่ะรู้สึกว่ากำลังร้องเพลงอยู่บนผืนหิมะกว้างใหญ่เลยค่ะทำให้มี inner มากกว่าเดิม
ค่ะ ก็สำหรับของเจนนะคะ เจนก็ไม่มีเวลาเตรียมตัวนะคะ ทีนี้เนี่ยเจนก็เลยได้เลือกบทเพลงที่เจนชอบ ซึ่งบทเพลงนี้เนี่ยชื่อว่าหยินชิน的翅膀ซึ่งแปลเป็นไทยก็คือปีกที่ล่องหนนะคะค่ะเนื้อเพลงนี้นะคะก็ในในในความหมายเพลงเนี่ยเขาได้บอกว่าประมาณว่าเป็นคนคนหนึ่งที่เหงาทุกครั้งที่อยู่คนเดียวนะคะแต่เมื่อถึงเวลาที่เขามีความฝันเนี่ยเขาก็จะมีปีกที่ล่องหนอันนี้เนี่ยคอยนำพาให้ไปถึงฝันนะคะค่ะซึ่งในบทเพลงนี้นะคะก็จะเปรียบได้อีกความหมายนึงก็คือว่าคล้ายๆกับว่าปีกที่ล่องหนเนี้ยเป็นความกล้าหาญที่ทำให้เราไปถึงจุดหมายที่เราตั้งไว้ค่ะ
เป็นบทเพลงที่ดีมากเลยนะคะสำหรับบทเพลงของเจน
สำหรับบทเพลงนี้นะคะความยากของมันจะอยู่ตรงที่ว่าจะมีตัวจือชือชือเยอะมากซึ่งในแต่ละครั้งเวลาที่เราออกเสียงเนี่ยต้องระวังเป็นพิเศษนิดนึงเพราะว่าในในการออกเสียงแต่ละครั้งเนี่ยถ้าเราออกเสียงผิดความหมายมันก็จะเปลี่ยนซึ่งในในการออกเสียงเนี้ยหนูก็ได้ไปปรึกษาพี่เติ้ลแล้วก็อาจารย์บุ๋มคอยแนะนำให้ว่าควรจะออกเสียงยังไง
ค่ะ แต่ละคนก็ดูแล้วเนี่ยต้องฝึกกันเยอะพอสมควรทีเดียวนะคะน้องเติ้ล
ใช่ครับ ทุกครั้งที่น้องๆเลิกเรียนหรือพักกลางวันนะครับ ก็จะดึงตัวมาซ้อมกันทุกวันทั้งเช้าทั้งบ่ายทั้งเย็นเลยครับ
ใช่ค่ะ พี่ก็เห็นเหมือนกันนะคะ ว่าเขามากันทุกเย็นขยันมากๆค่ะ ค่ะ แต่สำหรับของน้องอีกคนนะคะ ที่วันนี้เขาไม่ได้มาร่วมสัมภาษณ์กับเราก็คือน้องข้าวฟ่างนะคะ เขาร้องเพลงจื้อจีนะคะ หรือ Reflection ใช่ไหมคะน้องเติ้ล
ใช่ครับ เพลงนี้เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์การ์ตูนเรื่องมู่หลานครับ ซึ่งความหมายของเพลงก็จะเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของมู่หลานนะครับ ที่จะต้องปกปิดตัวเอง ไม่ให้คนอื่นรู้ว่าตัวเองเป็นผู้หญิง และปลอมตัวมาเป็นผู้ชายเพื่อออกรบแทนพ่อ
ค่ะ งั้นตอนนี้เราให้น้องๆไปพักกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในช่วงที่สอง มาฟังกันว่าแต่ละคนร้องเพลงเป็นยังไงกันบ้าง สักครู่ค่ะ
有时候我觉得自己像一只小小鸟，想要飞，却怎么样也飞不高。也许有一天我栖上了枝头，却成为猎人的目标。我飞上了青天，才发现自己从此无依无靠。每次到了夜深人静的时候，我总是睡不着。我怀疑是不是只有我的明天没有变得更好？未来会怎样？究竟有谁会知道？幸福是否只是一种传说？我永远都找不到。我是一只小小小小鸟，想要飞呀飞，却飞也飞不高。我寻寻觅觅，寻寻觅觅一个温暖的怀抱，这样的要求算不算太高？我是一只小小小小鸟，想要飞呀飞，却飞也飞不高。我寻寻觅觅，寻寻觅觅一个温暖的怀抱，这样的要求算不算太高？
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการกันแล้วนะคะ เราก็ยังคงอยู่กับน้องๆคนเก่งของเรานะคะ น้องมะนาว น้องเจน น้องจูน ค่ะ เมื่อช่วงที่หนึ่งเราทิ้งท้ายไว้ว่าเราจะให้น้องๆมาลองร้องเพลงที่ตัวเองเข้าประกวดนะคะ ตอนนี้เราไปฟังน้องๆร้องให้เราฟังกันดีกว่าค่ะว่าแต่ละคนร้องเพลงเป็นไงกันบ้าง ใครก่อนดีคะ
จูนี่ค่ะ
อ่าค่ะ งั้นเป็นน้องจูนก่อนละกันนะคะ
ค่ะ ของจูนก็เป็นเทียนลู่นะคะ ท่อนฮุกค่ะ 那是条沉寂的天路，把人间的温暖送到边疆。从此山不再高，路不再漫长，为各族儿女送来安康。
เพราะมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ
ร้องได้เพราะมากเลยครับ เสียงสูงๆยังขึ้นถึงหมดทุกคีย์เลยครับ
ค่ะ น้องจูนนี่นะคะ เป็นคนที่เสียงมี power มากค่ะ เอาละค่ะ งั้นเราไปฟังน้องคนที่สองกันเลยนะคะ น้องมะนาว
ค่ะ ส่วนของมะนาวนะคะ真的好想你ค่ะ真的好想你，我在夜里呼唤黎明，天上的星星哟，也了解我的心，我心中只有你。千山万水怎么能隔住我对你的爱？月亮下面轻轻地飘
我的一片心。
โอ้โห อยู่ตรงนี้นะคะ น้องคนแรกน้องจูนร้องไป ขนลุกยังไม่หายนะคะ น้องมะนาวมาต่อค่ะ อยู่ตรงนี้ขนลุกจริงๆค่ะ เสียงดีมาก
แอร์หนาวหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ค่ะ เสียงน้องดีมากๆค่ะ แต่ว่าวันนี้พอดีน้องเจ็บคอนิดหน่อยด้วย นี่ขนาดเจ็บคอนะคะ
ยังเสียง สิบแปด หลอดขนาดนี้
ใช่ค่ะ
เราไปฟังน้องคนสุดท้ายของเราดีกว่าว่าเสียงจะไพเราะเพราะพริ้งขนาดไหนครับ
ใช่ค่ะ น้องคนนี้เขาจะมี acting เสริมด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ น้องเจน
ชื่อเพลง隐形的翅膀ค่ะ每一次都在徘徊孤单中坚强，每一次就算很受伤也不闪泪光。我知道我一直有双隐形的翅膀，带我飞，飞过绝望，不去想他们拥有美丽的太阳。我看见每天的夕阳也会有变化。我知道我一直有双隐形的翅膀，带我飞，给我希望。我终于看到所有梦想都开花，追逐的年轻歌声多嘹亮。我终于翱翔，用心凝望，不害怕，哪里会有风就飞多远吧。
ค่ะ น้องเจนเสียงนุ่มมากค่ะ ใช่ไหมน้องเติ้ล
ใช่ครับ นุ่มฟังแล้วละลื่นหู
ฟังเพลินเลยค่ะ อยู่ตรงนี้ ค่ะ นะคะ น้องทั้งสามคนนะคะ รวมถึงน้องข้าวฟ่างด้วยอีกคนหนึ่ง จากผู้เข้าประกวดรอบแรกนะคะ กว่า เก้าสิบ คน คัดเหลือเพียง สี่สิบ คนเท่านั้นนะคะ ซึ่งก็มีน้องสองคนของเราก็คือน้องมะนาวและน้องข้าวฟ่าง ผ่านเข้ารอบนี้นะคะ และในรอบสุดท้ายคือรอบตัดสิน ซึ่งเป็นรอบชิงชนะเลิศ ก็คือน้องมะนาวของเรา น้องชัชลัยเกตแก้ว ได้ผ่านเข้ารอบตัดสินค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันกับช่วงที่สามนะคะ ว่าน้องมะนาวได้รับประสบการณ์อะไรบ้างจากการแข่งขันในรอบตัดสินครั้งนี้บ้าง อีกสักครู่กลับมาพบกันค่ะ
仔细的看着破框中清晰的倒影，是另一个自己，它属于我最真实的表情。不愿意生活中掩饰真心敷衍了爱我的人的眼睛。我心中的自己，每一秒都愿意为爱放手去追寻，用心
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สามของรายการกันนะคะ
去珍惜。
เรายังคงอยู่กับน้องมะนาวชัชลัยเกตแก้ว ซึ่งเป็นนักศึกษาคนเก่งของเรานะคะ ที่ผ่านจากรอบแรก ซึ่งมีผู้เข้าประกวดมากกว่า เก้าสิบ คน จนกระทั่งมาถึงรอบตัดสิน รอบชิงชนะเลิศ รอบ สิบสอง คนสุดท้าย ซึ่งรอบนี้นะคะ ก็มีน้องมะนาว ซึ่งเป็นตัวแทนของสถาบันของเราเพียงคนเดียวที่ผ่านเข้ารอบนี้ได้ค่ะในรอบตัดสินนี้ความยากแน่นอนว่าจะต้องยากกว่าในรอบแรกๆนะคะ เราไปฟังน้องมะนาวเล่าให้เราฟังกันดีกว่าค่ะว่าน้องจะต้องผ่านอุปสรรคอะไรบ้าง ผ่านความยากลำบากอะไรบ้างนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
ในรอบนี้นะคะ สิบสอง คนสุดท้าย มะนาวเองก็ต้องเลือก สาม เพลงเพื่อที่จะใช้ในการคัดเลือกรอบสุดท้ายค่ะ เพลงแรกนะคะ คือเพลงจางเชินเสียงฉี่ แปลว่าเมื่อเสียงปรบมือดังขึ้นค่ะ เพลงที่สอง เย่หลายเซียง ดอกราตรีค่ะ ในบทเพลงที่สามนะคะ เป็นเพลงที่เลือกยากมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามีเวลาในการฝึกซ้อมหรือจำเนื้อเพลง เป็นระยะเวลาที่น้อยมากเลยค่ะ เพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยจะมีการฝึกงานไปด้วย และช่วงบ่ายก็จะปลีกเวลาออกมาซ้อมร้องเพลงค่ะ ซึ่งบทเพลงในรอบสุดท้ายที่เลือกได้นะคะ คือเพลงเจิ้นเตอหาวเสียงหนี่ ซึ่งเป็นเพลงที่ใช้ในรอบคัดเลือกที่ผ่านมาค่ะ
ครับและในการฝึกซ้อมน้องมะนาวในรอบสุดท้ายนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากครูสอนร้องเพลงมืออาชีพนะครับอาจารย์จางครับซึ่งได้ให้คำแนะนำน้องมะนาวเกี่ยวกับทักษะการร้องเพลงการหายใจและการแสดงอารมณ์ของเพลงออกมาครับ
ค่ะ ซึ่งในบทเพลงแรกที่เลือกนะคะ คือเพลงจางเซิงเสียงฉี่ค่ะ แปลว่าเมื่อเสียงปรบมือดังขึ้นค่ะ ซึ่งเพลงนี้นะคะ เป็นเพลงที่มะนาวชอบมากๆเลยค่ะ เพราะความหมายตรงกับความรู้สึกของมะนาวที่อยากจะสื่อให้ท่านผู้ฟังและกรรมการได้ฟังกันค่ะ ในความหมายของบทเพลงนี้คือ กว่าเราจะได้เป็นนักร้องที่มีชื่อเสียง กว่าจะได้มายืนอยู่บนเวทีที่มีชื่อเสียงนั้น เราต้องผ่านอุปสรรคมากมาย ผ่านการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ผ่านการอดทน และฝึกซ้อมอย่างหนัก ซึ่งการเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงนั้น เพราะได้รับกำลังใจจากผู้คนรอบข้างที่มีให้กันตลอดมาค่ะ
งั้นเราไปฟังเสียงน้องมะนาวกับเพลงจางเซิงเสียงฉี่กันหน่อยนะคะ
孤独站在这舞台，听到掌声响起来，我的心中有无限感慨。多少青春不在，多少情怀已更改，我还拥有你的爱。好像初次的舞台，听到第一声喝彩，我的眼泪忍不住掉下来。经过多少失败，经过多少等待，告诉自己要忍耐。掌声响起来，我心更明白，你的爱将与我同在。掌声响起来，我心更明白，歌声教会你我的爱。
ค่ะ สมกับที่น้องเขาต้องฝ่าฟันอุปสรรคหลายอย่างนะคะ แล้วก็ความมานะพยายามกับการฝึกซ้อมของน้องเขานะคะ ไม่ทราบว่าระหว่างที่ฝึกซ้อมนี่มะนาวมีท้อบ้างไหมคะ
ค่ะ ในการฝึกซ้อมครั้งนี้นะคะ ก็รู้สึกท้อบ้างค่ะ เพราะว่าช่วงเช้ามีการฝึกงาน และเกิดอาการล้าและรู้สึกเหนื่อย ในการเดินทางในการฝึกซ้อมบ้างเหมือนกันค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าท้อเราจะทำได้ไหม ซึ่งความรู้สึกนี้ก็จะหายไปเมื่อตอนที่คุณแม่จะคอยโทรมาถามว่าเป็นยังไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้าง ก็จะมาพูดคุยด้วย ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นค่ะ
แล้วมีแรงกดดันอะไรบ้างไหมคะ
แรงกดดันนะคะ ก็มีนิดนึงค่ะ คือรู้สึกว่าเป็นความหวังของ พี ไอ เอ็ม อะค่ะ ซึ่งเหมือนกับว่าเราต้องพยายามทำให้เข้าไปถึงรอบสุดท้ายให้ได้นะคะ
จริงๆแล้วนะคะ โดยธรรมดาของผู้ที่เข้าประกวดนะคะ ในฐานะของตัวแทนสถานที่ต่างๆ แน่นอนว่าจะต้องมีความกดดัน แต่ว่าเท่าที่อาจารย์เคยเห็นนะคะ คุณแม่ของน้องมะนาวน่ารักมากนะคะ แล้วก็เพื่อนๆ รวมทั้งอาจารย์หลายๆท่าน ก็จะคอยให้กำลังใจน้องมะนาวตลอด เท่าที่อาจารย์เคยเห็นนะคะ ทุกครั้งที่น้องมะนาวมาฝึกร้องที่สถาบัน หรือว่าเข้าประกวดที่ไหน จะมีคุณแม่คอยไปให้กำลังใจทุกที่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คุณแม่ก็จะเป็นกำลังใจให้ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นการซ้อม การประกวดร้องเพลงครั้งไหนๆนะคะ คุณแม่ก็จะคอยตามติดทุกเวทีเลยค่ะ และเป็นกำลังใจให้ตลอดเวลาค่ะ และขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่มาเชียร์ อาจารย์ที่คณะ และอาจารย์ที่สถาบันทุกท่านเลยค่ะ เพราะว่ารวมตัวกันอย่างพร้อมเพรียงมากๆเลยค่ะ และมาให้กำลังใจ ซึ่งคลายความกดดันและแปลเปลี่ยนมาเป็นพลังให้กับตัวเองได้ในทุกครั้งค่ะ
ค่ะ แรงสนับสนุนจากครอบครัวอันนี้มีผลมากเลยนะคะ กับการทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้ประสบความสำเร็จได้ แล้วบรรยากาศในวันนั้นเป็นยังไงบ้างคะ น้องมะนาว
บรรยากาศในวันนั้นนะคะ สนุกสนานมากๆเลยค่ะ และรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะทุกคนทำป้ายไฟมาเชียร์นะคะ ผู้เข้าแข่งขันทุกท่านนะคะ ก็มีกองเชียร์มาเชียร์เต็มฮอลล์ของสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์เลยค่ะ
เจอเพื่อนเก่าๆที่เคยเข้าประกวดไหมคะ
เจอค่ะ เจอเพื่อนเก่าๆที่เคยเข้าประกวดมา ทุกคนพร้อมไม่ว่าจะเป็นทั้งการร้องเพลง การแต่งกายนะคะ และมีผู้เข้าประกวดบางท่านนะคะ ก็จะมีแดนเซอร์ประกอบนะคะ ในการร้องเพลงครั้งนั้นด้วยค่ะ ทุกคนเต็มที่มากๆเลยค่ะ
ค่ะ จะเห็นว่าในการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆนะคะ นอกจากประสบการณ์ที่ได้กับตัวเองโดยตรงแล้ว ไม่ว่าในเรื่องของการร้องเพลงนะคะ การปรับปรุงบุคลิกภาพนะคะ ก็ยังได้เพื่อนร่วมการประกวดด้วยใช่ไหมคะ น้องมะนาว
ใช่ค่ะ ก็เพื่อนๆนะคะ ไม่เพียงแต่จะมีความรู้สึกที่ต้องแข่งกันแล้วนะคะ แต่กลับกลายเป็นให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ
เอาละค่ะ ก็ในช่วงสุดท้ายนะคะ ให้น้องมะนาวพูดให้ฟังนิดนึงนะคะ ว่าจากการประกวดในครั้งนี้มีเรื่องอะไรที่ประทับใจบ้างนะคะ
การประกวดในครั้งนี้นะคะ ความประทับใจอย่างแรกเลยนะคะ คือคุณแม่ค่ะ ขอขอบคุณคุณแม่นะคะ ที่เป็นกำลังใจให้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลางานคุณแม่ก็ปลีกเวลาออกมาดูเสื้อผ้าให้ ออกมาดูแลความเป็นอยู่การกินอะไรทุกอย่างค่ะ และขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะคะ ที่เป็นเบื้องหลังความสำเร็จของมะนาวเองค่ะ ที่ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจและเวลาให้ในการฝึกซ้อมร้องเพลงครั้งนี้ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี ไอ เอ็ม ทุกคนเลยนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้ทำป้ายไฟให้ถึงดึกดื่นกันเลยค่ะ และสุดท้ายนี้ขอฝากถึงผู้ฟังทางบ้านนะคะว่าฝันให้ไกลไปให้ถึงค่ะ
เป็นคำที่ให้กำลังใจดีมากเลยนะคะ ค่ะ และถ้าตอนนี้น้องๆนะคะ ที่กำลังอยากที่จะเรียนภาษาจีน น้องมะนาวมีอะไรที่จะแนะนำน้องๆบ้างไหมคะ
สำหรับผู้ที่เริ่มต้นเรียนภาษาจีนนะคะ ก็ต้องขยันอดทนในการฟังพูดอ่านเขียนภาษาจีนให้มากขึ้นค่ะ แต่มีทางลัดนะคะในการฝึกภาษาจีนให้ดียิ่งขึ้น คือจะมีสื่อต่างๆ อย่างเช่นมะนาวเองนะคะ ก็จะใช้บทเพลงในการเรียนรู้ภาษาจีนเป็นอีกแนวทางหนึ่งค่ะ
ค่ะ ในวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องๆมากเลยนะคะ โดยเฉพาะน้องมะนาวนะคะ ที่อยู่กับเราจนถึงช่วงสุดท้ายของรายการเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็เป็นตัวแทนของสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์นะคะ ขอบคุณน้องมะนาวที่พยายามทุ่มเทเป็นตัวแทนของสถาบัน สร้างชื่อเสียงให้กับสถาบันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
知道我的名字的人啊，你们好不好？世界是如此的小，我们注定无处可逃。
当我尝尽人情冷暖，当你决定。
ท่านผู้ฟังคะเชื่อแน่ว่าการสัมภาษณ์น้องๆที่เข้าร่วมการแข่งขัน The One Singing Award 2012 ที่เพิ่งผ่านไปหมาดๆนะคะ คงจะทำให้คุณผู้ฟังเห็นภาพนะคะว่าการแข่งขันนั้นน่าตื่นเต้น แล้วก็ท้าทายความสามารถของเราอย่างไร ซึ่งน้องๆที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมดก็ซ้อมอย่างตั้งใจ แล้วก็มีความเพียรพยายามอย่างสูง แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของเราทั้งสี่คนเลยค่ะ วันนี้ดิฉันนรินทร์รัตน์ธรรมพุทธิพงศ์พร้อมทั้งอาจารย์ปุญญวีสุชาวอินและน้องๆทั้งสามคน จากคณะศิลปศาสตร์สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ใจเจียน
再见。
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 却飞也飞不高。我寻寻觅觅，寻寻觅觅一个温暖的怀抱，这样的要求算不算太高？我是一只小小小小鸟，想要飞呀飞呀飞，却飞也飞不高。我寻寻觅觅，寻寻觅觅一个温暖的怀抱，这样的要求算不算太高？这样的要求算不算？